หมื่นสิทธิสงคราม วีรบุรุษนักรบผู้กล้าแห่งเมืองตราดที่หายจากหน้าประวัติศาสตร์ เรื่องราวของหมื่นสิทธิสงครามเป็นเรื่องราวของวีรบุรุษผู้กล้าท่านหนึ่ง ที่มีนิวาสถานอยู่ณเมืองตราดและได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้ที่มีความสามารถในการรบ ทั้งยังมีความเชี่ยวชาญในตำราพิชัยสงครามคนหนึ่งในกองทัพแห่งราชอาณาจักรสยาม ที่นำโดยเจ้าพระยาบดินทร์เดชาสิงหเสนีในคราวการพระราชสงครามระหว่างไทยกับยวนสมัยรัชกาลที่ 3นะครับ ชื่อหมื่นสิทธิสงครามปรากฏในเอกสารประวัติศาสตร์ครั้งแรกในหนังสือที่เชื่อกันว่าเป็นบันทึกการรบของเจ้าพระยาบดินทร์เดชาสิงหเสนี แม่ทัพ